รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
เส้นทางของปรัศนีคนนี้ไม่เคยง่าย
ย้อนหลังไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบต้นๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมพูดได้เลย ห้าถึงหก ปี คือลากเลือดครับไม่ง่าย
คือพรรคใหญ่ที่ผมอยู่เนี่ย ผมอยู่มาตั้งสิบเจ็ดปี ผมอยู่เหมือนบ้าน เสียใจจนถึงทุกวันนี้
แม้เป็นวันที่เขาสุขที่สุดและช่วงเวลาที่ยากที่สุดโหราศาสตร์ไทยก็บอกเล่าได้
ความเป็นคนมหาปลัยของคุณเนี่ยมันก็คือเป็นคนที่สุด แล้วก็ครองใจคนได้แล้วก็มีความเป็นตัวตนที่คนก็ยอมรับในความเป็นอย่างนี้ แรกๆว่าดีเพราะเป็นเป็นหนังตัวอย่างไงหนังตัวอย่างอะที่พูดมาสักครู่นี้นี่ถ้าเกิดเผลอแต่งงานเร็วนะไม่หย่าเลิกก็ต้องมีปัญหา
ร่วมหาคำตอบจากดวงดาวผ่านการทำนายข้ามห้องไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการปริศนาพยากรณ์รายการที่จะพาทุกท่านมาพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะเพราะเราเชื่อว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าและการทายโชคชะตาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวด้วยค่ะมีเพียงแค่วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดของแขกรับเชิญของเราเท่านั้นและวันนี้นะคะอยู่ในมือของฉันเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ใครอ่ะ อุ้ย เอาคนนี้มาเลยเหรอ
เมื่อความจริงใจของคนคนนี้ถูกจดจำอยู่ในหัวใจประชาชน
วันนี้เป็นผู้แทนนอกสภาของพี่น้องประชาชน ชาวบางบอนจอมทองแขกมาโดยตลอด
ชายผู้เกิด เติบโต ดำรงและมั่นคง บนถนนแห่งเสียงประชาชน เพราะความใจถึงและพึ่งได้ ประกอบร่างจนเป็นเขา คุณวันอยู่บำรุง และวันนี้ชีวิตของเขากำลังถูกบอกเล่าผ่านหลักโหราศาสตร์ไทย
พี่วันปกติดูดวงด้วยเหรอคะพี่
ผมไม่ค่อยดูนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเท่าไหร่ด้วย
เออ โอ้โห
แล้วเกรงว่าถ้าดูไปแล้วเนี่ยถ้าดีมันก็ดีอะนะถ้าดูไปแล้วว่าอนาคตเรามันจะมืดมนหรือมันไม่ดีมันจะหดหู่
เออ ค่ะแล้วกับอาจารย์ลักษณ์ล่ะคะ
อาจารย์ลักษณ์เขาลือกันว่าอาจารย์ลักษณ์แม่น
อืม
แต่พี่ก็ยังไม่เคยไม่เคยดูกับไม่เคยดูกับอาจารย์
ไม่เคยดูโดยตรงเลยเอาละวันนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่พี่วันอยู่บำรุงให้เกียรติกับรายการของเราน้องส่งวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดให้อาจารย์ลักษณ์แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปพี่ฟังได้ทุกเรื่องแน่นะคะ
ไม่เคยดูครับไม่เคยดู ครับ ได้ครับยินดีครับก็เป็นก็เป็นชะตา
อืมอย่าลุกขึ้นไปโมโหอาจารย์หนูนะคะ
ไม่มีชะตาชีวิตผมเอง
อ่ะเอาล่ะพร้อมนะคะพี่วันโอ้ตื่นเต้นเลยค่ะวันนี้กับดวงของปรัชนีปริศนาของเรานะคะเชิญอาจารย์ได้เลยค่ะ
ครับพร้อมครับ
ดวงนี้เป็นดวงของคนมหาปลัย
ดวงคนมหาปลัย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันต้องไม่ใช่คนปกติหรอกดวงนี้นะ ก็ลัคนาราศีกันมุตยูกุมชะตากำเนิดดาวมหาปลัยดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงหัวปฏิวัติ เป็นคนขวางโลกเปลี่ยนโลกพลิกโลก และประกอบกับราหูเป็นมหาอุดคุณไม่เคยกลัวหรอกคุณเป็นคนกล้าได้เหมือนกับเป็นนักรบกับชาติมาเกิดอะ เข้าใจไหมบางทีใจมันโอ้โหมันมันมันแบบกระหิ้นกระหือรือเด็ดหัวมัน <laughs> ฆ่าให้สิ้นอย่างเงี้ยนะเผาให้เรียบเงี้ยคือคือจิตเนี่ยมันมีพลัง คือดวงเนี่ยไม่ใช่ว่าแปลว่าดาวมากระทำให้ใครเป็นอะไรนะ ดวงเป็นเรื่องของ เครื่องชี้กรรมที่สั่งสมหลายชาติหลายภพเป็นสัญญาในจิตมุตยูกุมชะตากำเนิดเนี่ยบุคคลผู้ใดมีดาวดวงนี้กุมชะตากำเนิดคือมุตยูหรือยูเรนัสเป็นคนมหาปลัยคำว่ามหาปลัยเนี่ยแปลว่าเป็นบุคคลผู้มีความ ทะลุในหลากเรื่องราวที่ใครอย่าไปยุ่งด้วยแบบไปกวนทีนเนี่ย
โอ้โห
ใครไปกวนทีนคุณเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องนะข้อต่อมามีพระจันทร์เป็นมหาอุดโอ้โห คนที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์หรือคนที่จะอยู่ในใจของคนมากมายจันทร์ต้องดีแบบนี้และพระจันทร์คุณได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะแปลว่ามีความหมายถึงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะเป็นพลังที่จะครองใจมหาชนเห็นไหม เนี่ยและยังแถมมีดาวประจำตัวคือดาวพุธ ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เป็นราชาโชคอีกโอ้โหมันมันมันคือ เป็นนระอุดมเกณฑ์ เป็นองค์เกณฑ์ที่จะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ไม่ให้ลำบากยากไร้อนาถา โดยองค์ประกอบทั้งมวลตามที่ได้กล่าวมาเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่พอจะสรุปรวมในข้อแรกได้ว่าความเป็นคนมหาปลัยของคุณเนี่ยมันก็คือเป็นคนที่สุด แล้วก็ครองใจคนได้แล้วก็มีความเป็นตัวตนที่คนก็ยอมรับในความเป็นอย่างนี้ ฟันธง
โอ้โห ดวงคนมหาปลัย โอ้โห พี่วันได้ยินคำนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ทีแรกตกใจเอ๊ะอาจารย์หลอกด่าหรือเปล่า
<laughs> ไม่เขาหมายถึงว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เหมือนแบบเป็นนักรบกลับชาติมาเกิดด้วยซ้ำไป
อืม
เราปกติเป็นอย่างนั้นไหมคะพี่อืม
ใช่ อันนี้อันนี้ตรงค่อนข้างตรงผมเป็นคนมุทะลุอ่ะแล้วก็เป็นคนไม่กลัวคน
ค่ะ อืม
ไม่เคยรังแกคนนะแต่ผมสู้คนแล้วผมก็ไม่ชอบเห็นคนถูกรังแก
อืม ค่ะ
จากประวัติผมตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเนี่ยหลายๆท่านอาจจะพอทราบข่าวแต่ผมไม่เคยหาเรื่องใครก่อน
อืม
แต่ว่า ด้วยสื่อในยุคยุคหนึ่งและบางบางสื่อนะสมัยนั้นก็
ค่ะ
ก็มาตราหน้าว่าเราเป็นคนเคลงเกเรอะไรประมาณนี้
อื ม ซึ่งความจริงแล้วก็แค่เป็นคนลุยแล้วก็รักษา สิทธิ์ในของตัวเอง
ถูกต้องครับถูกต้องถูก
เออใจถึงพึ่งได้ อันนี้ไม่ได้มาแบบเพราะโชคช่วยนะคะ มันต้องมีความได้รับการยอมรับนับถือจากคนโดยรอบเลย
ไอ้ถึงเพิ่งได้เนี่ย มาจากพี่แอ๊ดคาราบาวแต่งเพลงให้
ค่ะ
ตอนนั้นหาเสียงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ซึ่งการเลือกตั้งก็เป็นโมฆะด้วยตอนนั้นแต่ว่า เขาบอกว่าพี่แอ๊ดแต่งเพลงให้หาเสียง
อืม
ก็ถามว่าทำไมชื่อเพลงนี้เป็นใจถึงไม่ได้พี่แอ๊ดคาราบาวก็บอกว่ามันคือตัวตนของของหนุ่มไงประมาณนี้ครับว่าเรารู้จักกัน
ค่ะ ก็นำมาซึ่งประโยคนี้แล้วมันครองใจมหาชนด้วยนะคะพี่วัน
ครับใช่ ก็ต้องต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าผมเนี่ยเล่นเป็นนักการเมืองครอบครัวผมเป็นนักการเมืองคุณพ่อเนี่ยท่านเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยอยู่ในวงการการเมืองมาสี่สิบปีได้
โอ้
คุณอาผมเนี่ย นวรัตน์อยู่บำรุงเนี่ยเป็นสกเขตหนองแขมมาเจ็ดสมัย
อืม
ส่วนผมเนี่ยลงเลือกตั้งก็แพ้ตอนผมลงเนี่ยผมติดลบ คนอื่นลูกนักการเมืองคนอื่นเนี่ย เวลาเขาลงเนี่ยในนามลูกนักการเมืองเนี่ย เขามักจะมีแต้มต่อเพราะคุณพ่อหรือญาติพี่น้องเป็นแต่ผมเนี่ยจะมีภาพภาพจำในอดีตภาพเกเรอะไรประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
ผมที่ติดลบมาตลอดแต่ผมก็ยังทำตัวเองเป็นผู้แทนนอกสภาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ตลอด
อืม สมกับสโลแกนใจถึงพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้
ประเดิมคำทำนายชุดแรกของคุณวันอยู่บำรุงก็เป็นพลังที่ชัดเจนจนเห็นภาพเลยแหละครับจากตัวตนของเขาบทบาทการช่วยเหลือประชาชนที่ครองใจคนในพื้นที่ไปไม่น้อยเลยแหละครับ แต่ช่วงหน้าโหราศาสตร์ไทยกำลังจะบอกอะไรกับเขา
คุณเป็นคนกฎมีไว้เพื่อแหก เป็นคนไม่ทำอะไรตามกฎระเบียบขั้นตอนนะคุณชอบคิดแหกแหวกแปลก นะแปลกแหวกแนว ดูเป็นคนน่ากลัวห้าวหาญเด็ดขาดเสียงดังนู่นนี่นั่นแต่เวลาคุณอยู่ใกล้ใครแววตาอารมณ์จิตวิญญาณเนี่ย มันกระชากจิต
สมัยหนุ่มๆผมก็ไม่ขี้เหร่นะ
และที่สำคัญคือคุณมีโอกาสรวยได้อีกไหมคุณมีโอกาสรวยได้อีกมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นอีกอย่างแน่นอนโดยเฉพาะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สักครู่เดียว